เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มา cast เกมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแถลงการอะไรนิดนึงหน่อยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยอย่างที่ได้อ่าน title คลิปนี้แล้วก็นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่สบายอยู่นะครับก็ขออภัยนิดนึงนะครับตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงแบบไม่ปกตินะครับก็คือไม่สบายนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือในวันของพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 15 ใช่ไหมครับก็คือตรงกับวันพฤหัสนะครับก็คือพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะไม่สามารถอัพคลิปได้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมต้องทำงานสอบไปส่งครูด้วยอีกอันนึงก็คือไม่สบายด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากวันพฤหัสเนี่ยวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่สามารถอัพคลิปได้เหมือนกันด้วยนะครับเนื่องจากว่าวันเสาร์เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปสอบที่มหาวิทยาลัยจุฬานะครับไปสอบรู้สึกจะสอบพวกแบบวิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับส่วนที่วันอาทิตย์อัพไม่ได้ด้วยเนี่ยเพราะว่าวันจันทร์กับอังคารนี้เนี่ยผมจะมีสอบ midterm ที่โรงเรียนด้วยนะครับผมก็เลยต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวสอบหน่อยนะครับอันนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับในตัวของส่วนอีก3วันนะครับก็คืออาจจะอัพไม่ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือตัวของมินิเกมเนี่ยที่ได้รับการโหวตสูงสุดนะครับตอนแรกเนี่ยผมจะบอกในคลิปวันที่15นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าผม รู้สึกว่าน่าจะทำไม่ไหวตัวของคลิปพรุ่งนี้ผมก็จะขอบอกตอนนี้เลยแล้วกันนะครับว่ามินิเกมไหนที่ได้รับการโหวตสูงที่สุดสำหรับตัวของเดือนธันวานี้นะครับมินิเกมเนี่ยก็จะเป็นมินิเกมที่ชื่อว่า Bed Wars จากเซิร์ฟเวอร์ Gomet HD นะครับก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำซีรีส์เมื่อผมพร้อมนะครับถ้าผมเป็นไปได้เนี่ยผมจะพยายามทำวันศุกร์นี้นะครับถ้าเป็นไปได้แต่ว่าผมเดาว่าอาจจะมีสิทธิ์ที่จะทำไม่ไหวนะครับสำหรับตัวของวันศุกร์นี้นะครับอาจจะต้องข้ามไปเป็นวันจันทร์หน้าเลยนะครับอันนี้ก็ขออภัยกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยอันต่อไปถ้าแบบพวกตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ผมก็อาจจะแบบไม่สบายก็ถ้ามีวิธีการแบบรับรู้ข่าวสารได้เร็วที่สุดนะครับก็คือเร็วที่สุดเร็วกว่าน่าจะเร็วกว่าทาง YouTube ด้วยนะครับก็คือทาง Facebook ส่วนตัวของผมเองนะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็ปกติผมจะแบบบอกโพสต์เฟซแบบนี้บอกไปก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมไม่มีคลิปอัพหรือว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นหรือว่าโพสต์ status แบบทั่วไปตามภาษาแบบปกติไปนะครับก็จะโพสต์ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับใครที่อยากติดตามข่าวสารเนี่ยก็สามารถ ไปติดตาม Facebook ของผมได้นะครับเป็น Facebook ส่วนตัวเลยนะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ใต้ description นะฮะเป็นลิงก์แบบลิงก์กดเข้าไปสามารถกดเข้าไปดูที่โปรไฟล์แล้วก็กดติดตามได้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับส่วนข่าวสารอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีทาง Facebook ละกันนะครับส่วนของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามบอกที่ Facebook เหมือนกันนะครับว่าได้ตกลงได้หรือไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยสักครู่นะครับ <coughs> โอเคขออภัยนิดนึงครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วอาจจะได้รอกันนานนิดหนึ่งนะครับแต่ก็อันนี้ผมก็ขออภัยจริงๆนะเพราะว่าผมก็ทำไม่ไหวครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับก็สวัสดีครับผม